สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ CAMSiS Uniroam อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อยู่กับออย นักเรียนปริญญาเอกจากมหาลัยเคมบริดจ์เช่นเคยค่ะ วันนี้ออยพาแขกรับเชิญมา สาม คน เป็น เป็นแขกรับเชิญที่พิเศษมากๆ มีทั้งอยู่ที่ไทย อเมริกา แล้วก็อังกฤษณตอนนี้นะคะ แล้วก็ทั้งสามคนเนี่ยเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่ง คือ MWIT ค่ะ มหิดลวิทย์ ก็วันนี้เพื่อนๆ น้องๆ เนี่ยมาช่วยแชร์ ไอเดียต่างๆ ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องคอร์สหรือวิชาที่เขาไปเรียนมาเนี่ยว่ามันมันเป็นยังไงเพื่อให้น้องๆที่ดูอยู่เนี่ยจะได้เห็นภาพว่าคอร์สนี้นี้นี้เนี่ยมันเป็นอย่างไร ถ้าเราจะเลือกที่จะไปเรียนต่อในระดับมหาลัยเนี่ยเราเราจะโอเคไหมเราจะชอบไหมแล้วส่วนที่สองก็เป็นส่วนที่น่าสนใจมาก เราก็จะมาพูดเรื่องที่ว่าเฮ้ยเด็กเก่งเนี่ยเขาเขาหายหายไปไหนเขาได้ทุนกลับมาแล้วเขาไม่ไปอยู่จุดไหน น่าจะเป็นหัวข้อที่ทำให้มันมันได้แชร์ความคิดเห็น แล้วก็น่าจะได้ประโยชน์อะไรไปไม่มากก็น้อย
เอ่อชื่อบิ๊กครับตอนนี้กำลัง เพิ่งจบม .หก แล้วก็รอขึ้นปีหนึ่ง คณะแพทย์รามาครับเป็นโปรแกรม เอ่อสองปริญญาก็ วิศวกรรม ชีววิทยาแล้วก็แพทยศาสตร์ครับ
เอมตอนนี้เรียนปอเอกปีสองค่ะสาขาสาขาชีวะตอนปริญญาตรีก็มารับทุนมาเรียนที่อังกฤษตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็อยู่ยาวๆเลยค่ะ
แล้วก็คนสุดท้ายค่ะไอซ์ช่วยแนะนำตัวหน่อยเรียนอะไรที่อะไร
ครับไอซ์นะครับก็เอ่อเรียนปตรีที่ไทยครับรับทุนให้เปล่าที่ชื่อว่าทุนสีตังทองคณะวิทย์เคมีเอ่อคณะวิทย์มหิดล เรียนเคมีทั้งตรีแล้วก็โทแล้วก็ตอนนี้มาเรียนปริญญาเอกที่
อืม
มหาวิทยาลัย University of Washington อยู่ที่ Seattle อเมริกาเป็นสาขาที่เรียกว่า Molecular Engineering and Science ก็คือเอ่อ เป็นแบบสหสาขาหน่อย
อืม
ครับปนกันระหว่างเคมีชีวะ
อืม
ผมเรียนปตรีที่มหิดลนะครับที่คณะวิทย์มหิดล ที่มหิดลเนี่ยมันจะ มันจะเป็นแบบว่าเราเข้าปริญญาตรีมาเนี่ยถ้าเข้าคณะวิทย์อาจจะไม่ต้องเลือกสาขาแล้วก็มาเลือกมาเลือกทีหลังตอนจบปีหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมอะตั้งใจว่าผมอยากจะเรียนสาขาชีวเคมีก็คือแบบไฮบริดหน่อยระหว่างระหว่างชีววิทยาแล้วก็เคมี
อืม
แต่ว่าผมเนี่ยมี
ค่ะ
background ทางเคมีเยอะกว่าผมก็เลยเลือกที่ว่าจะเรียนเคมีก่อนในตอนปตรีแล้วคิดว่าถ้าเกิดว่าเรียนต่อปริญญาเอกอ่ะคือคืออาจจะตั้งเป้านานหน่อยนะครับก็คือตั้งแต่มปลายก็อยากจะเรียนปเอกแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ โอ้โหสุดยอด
หลายคนอาจจะไม่ได้อยากตั้งแต่ต้น
มองการไกลมากค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ก็คือตั้งเป้าว่าจะเรียนชีวเคมีแต่ว่าที่มหิดลเนี่ยไม่มีครับไม่มีชีวเคมีตอนปตรี ก็เลยไปเรียนเคมีก่อนแล้วก็เรียนไปเรื่อยแล้วก็เอ่อก็วางแผนนะครับว่าทำยังไงก็ได้ที่จะ
อืม ค่ะ
ไปเรียนต่อปอเอกแบบที่ไม่ต้องขอทุนแล้วก็ใช้ทุนที่ไทย
อ่าแล้วก็ได้เรียนชีวเคมี
กึ่งกึ่งก็คือเขาเรียกว่าสาขา molecular engineering หรือว่าวิศวกรรมโมเลกุลนะครับก็คือ
อืม
จะใช้ความรู้ทั้งเคมีแล้วก็ชีวะมาผสมกันจากเดิมที่ผมเคยเรียนเกี่ยวกับการสังเคราะห์สารต่างๆด้วยสารเคมีในในหลอดแก้วอะไรแบบนี้เราก็ขยับมาทำการสังเคราะห์ในสิ่งมีชีวิตแทนก็คือใช้พวกแบคทีเรียหรือว่าใช้พวกจุลินทรีย์อะไรพวกนี้มาทำการสังเคราะห์ให้เรา
อืม
ค่ะ ก็ตอนตอนตอนปอตรีมาเรียนที่อังกฤษเลย แล้วมันเป็น อันนี้จะขึ้นอยู่กับมหาลัยนะคะ แต่ของเอมก็คือเป็นคณะวิทย์ แล้วก็เลือกเรียนวิชาในสายวิทย์เนี่ยอะไรก็ได้ จริงๆก็เอมก็จะแปลกๆหน่อยปอตรีเอมก็เรียนแบบชีวะฟิสิกส์ <laughs> ก็โอเค
อืม
ก็อยากเรียนก็เรียนค่ะ แล้วก็คืออันนั้นอันนั้นคือปีหนึ่งปอตรีจะพูดว่าปอตรีทั้งหมดก็ไม่ถูกเพราะว่าพอมันไปแหล่งหลังด้านปีหลังๆแล้วอ่ะมันก็จะต้องลงวิชาที่มัน
อ่า เลือก
specialize ใช่ค่ะเอมก็เรียกเลือกชีวะมา
อืม อืม
แต่ว่าพอถึงเวลาเรียนปอเอกอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับหัวข้อวิจัยแล้วก็ว่า คือการเรียนปอเอกมันคือแบบ เราอยากทำอะไรและอาจารย์ที่ปรึกษาสนใจอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่การไปนั่งเรียนแล้วอ่ะ
ใช
แล้วมันก็มันต้องมันต้องแบบบูรณาการพอสมควร
่
ก็เลยกลายเป็นว่าเอ็มรู้สึกว่าชีวะเพียวๆมันตอบโจทย์ไม่ได้แล้วอะสมัยนี้ เอ็มก็เลยเลือกเรียน
ค่ะ
Bioinformatics System Biology แนวนั้นนะคะ
แล้วถ้าเกิดน้องๆอยากเรียนสาย bioinformatics บ้างอะอยู่มีอะไรฝากถึงน้องๆนิดนึงได้ไหมว่าแบบทำยังไง
ก็ได้ได้ทั้งหลายทางนะคะ แบบบางคนก็อาจจะตั้งต้นจากการเป็นนักชีวะก่อน แล้วก็มาคิดว่าเออแล้วเราจะใช้เทคนิคอะไรจะได้ตอบปัญหาอันนี้ของเราได้
อืม
หรือบางคนอาจจะตั้งต้นจากการเป็นสายคอมหรือว่านักฟิสิกส์อะไรมาก่อน
อืม
แล้วก็คือเขาพวกพวกนี้อาจจะอาจจะง่ายกว่า
อืม
เพราะเขารู้อัลกอริทึมหรือว่าวิธีเขียนโปรแกรมอยู่แล้ว สิ่งที่เขาต้องการรู้ก็คือมาอ่านว่าชีวะมันต้องอยากรู้อะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
แต่มันก็ได้ได้ทั้งสองอย่าง เอาเป็นว่าถนัดอะไรก็ก็ทำไปเรื่อยๆ <laughs> สุดท้ายก็ได้ใช้แหละค่ะ
ถ้าเกิดตอนที่เราเรียนจบกลับมาแล้วอ่ะมันก็ น่าจะได้ทั้งภาคเอกชนและภาครัฐใช่ไหมในในสาย โมเลกุลวิศวะโมเลกุลหรือว่าในสาย bioinformatics เนาะซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะว่าที่ไทยมัน มันไปถึงไหนแล้วอะแต่ก็ก็คงมีจุดที่ทำให้เราไปลงได้ ทั้งสองภาคใช่ไหมคะ
ใช่
มีตัวอย่าง
ค่ะ
ใช่
ไหมคะเช่นองค์กรอะไร
พี่ไอซ์พี่ไอซ์เชิญเลย
ไปถึงยังไงนะครับตัวอย่างครับ
ที่จะไปทำงานด้านนี้ได้ในชื่อเป็นรูปธรรมอะค่ะ
ครับ
องค์กรหรือบริษัทอะไรในไทย
ก็คือก็คืออย่าง ของผมเนี่ยถ้าเอาเป็นคำง่ายๆเนี่ยอาจจะมองเป็นเกี่ยวกับสตาร์ทอัพเป็น biotech startup มากกว่า ครับซึ่งก็อันเนี้ยค่อนข้างจะเป็นเทรนด์ที่อเมริกานะครับเพราะว่าเขาก็อย่างอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับทำทำเนื้อจาก
อืม
จากที่ไม่ใช่เนื้ออะไรแบบนี้ทำเบอร์เกอร์ที่
อืม อืมอืม
ที่มันวีแกนอะไรแบบนี้อันนี้ก็ค่อนข้างดังอยู่ในอเมริกาแต่เราก็ไม่รู้เนาะว่าในไทยเนี่ยมันจะบูมเมื่อไหร่
อ่าอ่า อืม I see แล้วถ้าเป็นองค์กรรัฐอะเอมนึกถึงที่ไหน ในไทย
องค์กรรัฐรัฐเหรอ
ใช่
อุ้ยมีมีสถาบันเยอะแยะเลยก็แต่ว่าไม่พูดชื่อแล้วกันมหาลัยหรือว่าแบบหน่วยวิจัยอย่างเงี้ยก็ได้อะพี่ออยมัน
<laughs>
หลายอย่างอืม
อยู่ อ่าก่อนที่บิ๊กจะง่วงและหลับนะคะ <laughs> ก็ช่วยแนะนำรุ่นน้องที่ที่เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกคณะว่ายูมาเลือกคณะแพทย์โปรแกรมวิศวะแพทย์เนี่ยอืมอืมเพราะเพราะอะไร
นี่ผมก็เป็นแบบ ตัวแทนของเด็กที่เพิ่งจบใหม่แล้วกันครับ ก็
ค่ะ
โปรแกรมที่ผมเรียนก็เป็นการผสมผสานระหว่างสองคณะสุดฮิตของเมืองไทยนะครับก็แพทย์กับวิศวะมาเรียนพร้อมกันจริงๆผมเป็นสาย เอ่อคอมครับชอบเขียนโปรแกรมแล้วก็พัฒนาซอฟต์แวร์พัฒนาเว็บไซต์อะไรอย่างนี้ก็ เอามามาเรียนสายแพทย์เพราะว่าแบบ เอ่อทางบ้านเขามองว่าเป็นอาชีพที่เอ่อมั่นคงอะไรอย่างนี้ครับก็
อืม
เอ่อในสายนี้ผมก็มองว่ามันสามารถนำความรู้เกี่ยวกับ เทคโนโลยีที่มากไปกว่าการอ่ารักษาร่างกายด้วยแค่ทางการแพทย์นำ เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยในด้านนี้ครับ แล้วก็ผลักดันเกี่ยวกับการพัฒนา
อืมมัน
เอ่ออินโนเวชันต่างๆของประเทศ
ก็เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างเซนซิทีฟก็อย่าดราม่ากันนะคะ <laughs> กลัวทัวร์ลง ยังไงก็งั้นงั้นก็เริ่มคุยเลยเนาะก็อ่าให้ให้น้องบิ๊กแชร์หน่อยดีกว่า
จริงๆเมื่อเทียบประเทศไทยกับต่างประเทศผมเห็นว่าการทำงานกับ องค์กรวิทยาศาสตร์ของประเทศในไทยกับต่างประเทศมันมีความแตกต่างกันนะครับแบบสมมติผมอยู่ฝรั่งเศสผมก็ มีองค์กรวิทยาศาสตร์เท่ๆแบบ
อืม
เซิร์นหรือว่า Airbus อะไรอย่างนี้แต่มาดูประเทศไทยผมเออ
อืม
นึกไม่ออก <laughs> หรือว่าจะแบบ
ทัวร์มาแล้วพี่ออย
ค่ะ ไม่เป็นไรนึกไม่ออกไม่เป็นไรอ่ะแล้วแล้วเอมกับไอซ์จะเสริมอะไรจุดนี้ว่าเฮ้ยฝั่งเราทำอะไรได้บ้างฝั่งเขาอ่ะเราอยากแนะนำยังไง
พูดเรื่อง เรื่องที่ทุกคนอยากจะพูดเลยนะครับเรื่องค่าตอบแทน
อืม
ก็คือก็คือที่ไทยกับที่ต่างประเทศเนี่ยเรื่องค่าตอบแทนมันต่างกันคนทุกคนอาจจะมองว่า ค่าตอบแทนของสายวิทยาศาสตร์ ในไทยอ่ะมันต่ำซึ่งจริงๆอ่ะมันต่ำทั่วมันต่ำทั่วโลกแหละก็คือ
อืม
ก็คือคนที่มาทำงานในสายวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ คงไม่ได้คงไม่ได้มีใครหวังว่าจะรวยแบบล้นฟ้าเหมือนกับคนที่ทำทำธุรกิจอ่ะ แบบเราอยากจะทำอะไรพวกเนี้ยเราไม่ต้องรวยมากก็ได้แต่ว่าเราทำแล้วมันมีความสุขอันนี้คิดว่านักวิจัยทุกคนน่ะน่าจะเห็นด้วย
อืม อืม
แล้วก็อยากจะทำสิ่งที่เราอยากทำกันมากกว่ามี
ค่ะ
passion อะไรประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องค่าตอบแทนในเรื่องของเงินเดือนอะไรพวกนี้ก็คือเรื่องของทุนวิจัย
ค่ะ อืม อืม
โดยที่ทุนวิจัยของที่ไทยเนี่ยทุกคนก็คงจินตนาการได้แหละว่ามันน้อยกว่าที่ต่างประเทศเยอะ
อืม
แต่
อืม
สิ่งที่อยากจะให้คิดอีกแบบนึงคือนอกจากทุนเราจะน้อยกว่าแล้วอะเงินที่เราจะต้องจ่ายในการทำวิจัยอะมันไม่มันก็ยังเท่ากันหรือว่าอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
ถ้าเกิดว่าเราจะวิเคราะห์ข้อมูลที่มันใช้เทคนิคสูงๆอะไรเงี้ย แล้วก็
อืม
ที่ไทยอาจจะไม่มีให้วิเคราะห์ เราจะต้องส่งตัวอย่างไปวิเคราะห์ที่ประเทศอื่น เวลาที่เราส่งไปวิเคราะห์ที่ประเทศอื่นเนี่ยเราต้องจ่ายเท่ากับคนในประเทศนั้นๆถูกไหมครับ
ใช้แลบ
แถมยังมีค่าขนส่งหรือว่าอะไรต่างๆอีกเยอะแยะ
อืม
ต่อจากพี่ไอเลย
อืม
คือปัญหาที่พี่ไอพูดอะจริง แต่ว่าถามว่าแก้ด้วยงบประมาณของรัฐที่จำกัดอย่างเงี้ย ก็ยากอะ
อืม
คือ คือเราเราก็ไม่ได้อยู่ใน position ที่จะไปบอกรัฐบาลว่า เอ้ย เอาเงินจากกระทรวงนู่นนี่นั่นมา
อืม
มาให้เราสิ เราจะได้ทำวิจัยให้ แต่ว่ามีมีไอเดียใหม่ของคน เอาจริงๆก็เป็นรุ่นพี่เราแหละ คือที่เขาไปเรียนจบ pure sci มาสายฟิสิกส์ เขาก็มีไอเดียว่าทีนี้พอถ้าเงินเงินที่หมุนภายในระบบของรัฐอ่ะมันไม่พอ
ค่ะ
งั้นเราเอาเงินจากเอกชนเข้ามาช่วย
ค่ะ
support งานวิจัยได้ไหม ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไอเดียที่ดี
อืม
เพราะว่าหลายประเทศก็ทำกัน คือสมมติว่า ส่วนของการวิจัยที่มันต้องมันต้องใช้เงินเยอะๆแล้วมันไม่รู้มันจะได้ผลไหมอ่ะ
อืมอืม
ถ้ามีคนรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนอ่ะเขาก็ยอมลงทุน ซึ่งคนนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่รัฐบาล
อืม
อาจจะเป็นหน่วยงานเอกชนอื่น
ภาคเอกชนอืม
แต่ถ้าเราสามารถดีลอย่างนี้ได้อะมันก็เอ็มว่ามันก็ดีกับทุกฝ่ายนะ
ซึ่ง อืม อืม
คือรัฐก็ต้องไม่ต้องมาเครียดว่าฉันจะทุ่มเงินไปจะคุ้มไหม เอกชนก็กล้าเสี่ยงกล้าได้กล้าเสีย ถ้าได้เขาก็โอเค อะไรของเขาไปทำต่อ ขณะที่นักวิจัยก็ได้ทำสิ่งที่อยากทำมันโอเคอะ
ซึ่งมันมันมีความคิดที่เรารู้สึกอยากเสนอนะแบบว่าบางทีแบบเวลาที่กรมกองที่รับเด็กที่เขาต้องกลับมาใช้ทุนนะมันมันก็เราก็จินตนาการไปเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาแบบสามารถมีมีหน่วยพิเศษอะที่แบบรวบรวมคนที่เขาแบบเป็นนักคิดนักวิจัยหรือคนที่เขาไปร่ำเรียนอะไรมาให้มารวมตัวกัน
เหมือนตั้งเหมือนตั้งสำนักเหรอพี่ออย
แต่มันอาจจะแบบเสี่ยงเพราะมันก็แบบมันก็ก็ political นะแล้วก็เรื่องของ culture ขององค์กรหรือเรื่องของระบบ อ่าอาวุโสหรืออะไรต่างๆมันอาจจะไม่เอื้อในการที่จะมานั่งสร้างหน่วยพิเศษแบบนี้ขึ้นมาแต่ว่าเราเราได้ยินเพื่อนมาแชร์ความอัดอั้นเยอะไงคะว่าบางทีเขาไม่ได้ใช้ในสิ่งที่เขาเรียนมาเลยมันมันไม่ตอบโจทย์มันแล้วเงินที่คุณทุ่มไปเป็นล้านๆอ่ะ มันก็มันก็ไม่สามารถ move forward ได้เพื่อเพื่อ
อืม
ใช้ใช้ใช้ทรัพยากรที่เราเสียไปอะในเชิงฝั่งเขาเสียเงินฝั่งเราคือเรา
ใช่ใช่
เสียเวลา opportunity cost ของเราหรือการร่ำเรียนของเราวิชาความรู้เราอ่ะมันมันเสียไปถ้าเราไม่ได้ใช้มันทั้งสองฝั่งเพราะฉะนั้นแบบถ้ามันมีวิธีที่ทำให้เราสามารถได้ใช้
อืม
resource คือทรัพยากรมนุษย์ที่เขาส่งไปเรียนมากลับมาได้ดีที่สุดอะมันมันก็น่าจะดีเนาะแต่ว่าปัจจุบันอะมันก็ผ่านมาไม่รู้กี่สิบสิบปีอะมันก็เป็นแบบนี้ต่อไป <laughs> ก็คือแบบว่าใช้
อ่ะแต่มันก็มันก็มันก็มีทรายที่ดีขึ้น บ้างไหมอ่ะพี่ไอซ์พี่ไอซ์ว่าไงอะ
ก็ จริงๆถ้ามองในมุมในมุมที่ว่าอยากจะให้ทุกคนสามัคคีกันเนาะแล้วก็พยายามมาช่วยแก้ปัญหา
<laughs> keyword เลย
หมายหมายถึงว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นเป้าหมายใช่ไหมแต่เราว่าการที่เราจะมาแบบช่วยกันแก้ปัญหามันทำยากเพราะว่าแต่ละแต่ละสาขาหรือว่าแต่ละกลุ่มแต่ละมหาลัยอ่ะก็มีมีความที่ว่าจะต้องดัน
อืม
<laughs> มีความที่ว่าจะต้องแบบกระเสือกกระสนเพื่อจะอยู่รอดอ่ะ
แข่งกัน
มันก็อาจจะทำให้การมาร่วมมือกันอะมันยากมันยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อืม แต่ละคนก็มี มันเขาเรียกอะไร conflict of interest ปะ
ใช่ใช่
ความ
ไม่
ส่วนหนึ่งก็คือก็คือเหมือนว่าถ้าฉันช่วยคุณแล้วฉันจะเสียประโยชน์อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันก็
เออ แล้วก็
มันก็มีมีพวกนี้อยู่คือแบบว่าด้วยความที่ว่าเงินทุนหรือว่าแบบตำแหน่งหรือว่าอะไรต่างๆมันจำกัดเนาะ มันก็
อืม
ทำให้แบบการที่เราจะมาร่วมมือกันจริงๆอ่ะแบบ altruistic เลยแบบว่าไม่ <laughs> ไม่กลัวว่าจะเสียประโยชน์มันยาก
เพื่อประโยชน์ของ
สิ่งที่ทำให้นักวิจัยทำงานได้ดีอ่ะมันมีทั้ง เอ่อเรื่องที่เกี่ยวกับทุนเรื่องเกี่ยวกับเงินที่สนับสนุนเกี่ยวกับเงินแล้วก็การสนับสนุนอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเงิน เช่น
อืม
การมีหน้ามีตาทางสังคมการได้รับการยอมรับการที่การที่แบบ เหมือนเปรียบเทียบกับหมอก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นหมอในไทยเนี่ยเราจะมองว่าเออมีหน้ามีตาคนก็จะยอมรับว่าการเป็นหมอเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อทุกคน แต่ว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนที่จะยอมรับว่าการเป็นนักวิทยาศาสตร์มันมีประโยชน์กับทุกคน อะไรประมาณนี้ซึ่งที่ต่างประเทศมันไม่ใช่อย่างตอนที่ผม
อืม
ผ่านตมเข้ามาในอเมริกาครั้งแรกผมบอกว่าผมเป็น chemist ผมเป็นนักเคมีเขาก็บอกอู้สุดยอด
อ่า
you แม่งอัจฉริยะนะเว้ย you ต้องภูมิใจ
ค่ะ
พวกเราเนี่ยไม่มีใครไปทำอะไรพวกนี้ได้
อืม
you แม่ง exceptional มากงั้น
แต่ตอน
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันโดนที่ตมอังกฤษนั่นแหละเวลาแบบกลับไทยแล้วกลับมาบางทีแบบเพิ่งเพิ่งตื่นลงจากเครื่องมาแล้วเขาก็ถามว่าเรียนอะไรแล้วก็บอกว่าเนี่ยทำปอเอกอยู่มหาลัยอะไรพอยื่นยื่นไอ้พาสปอร์ต
ใช่
อืม
วีซ่าแล้วก็บัตรนักเรียนให้เขาบอกเขาหันมาถามไม่ได้สนใจนะว่าเราหนีเข้าเมืองไหมเขาหันมาถามว่า
อืม
you อยากจะเปลี่ยนโลกยังไงคือเพิ่งตื่นปะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
คือมันไม่แต่คือแต่คือจริงๆแล้วว่าค่านิยมสำคัญคือถ้าคนมองว่า
อืม
อาชีพใดๆที่ถ้าไปแล้วสุดทางแล้วมันแบบมันดีมันเปลี่ยนโลกได้มันทำให้คุณภาพชีวิตทุกคนดีขึ้นได้ มันก็
ค่ะ
คนในอาชีพนั้นๆก็คงมีกำลังใจมากขึ้นน่ะซึ่ง
อย่างน้อยมันก็อยู่ใช้ชีวิตอย่างแบบสบายใจขึ้นมา
ก็ดีนะ
เหมือน
อืม
เพราะว่าแบบ
คนเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำอะมันก็เป็นมันเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงคนที่เขาทำงานนะไม่ว่าจะสายอาชีพอะไรเนาะไม่ได้จำกัดแค่นักวิทยาศาสตร์เนี้ยเนาะ
ใช่ ใช่คือถ้าเกิดมีคนคอยพูดว่าคณะวิทยาศาสตร์มันก็แค่คณะที่แบบเด็กรอซิ่วหมอไปเรียนกันเงี้ยมันก็ไม่มีใครมีกำลังใจ
เออ
นี่ก็มีแบบป้าข้างบ้านนะครับแบบเวลาถามถามคุณแม่ว่านี่ลูกเรียนอะไรแล้วแบบว่าเรียนลูกเรียนวิทยาศาสตร์
นะ
คนตายเรียนวิทยาเหรอจะเอาเอ่อจะหาทำงานที่ไหนเนี่ยแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปกินข้าวอะไรอย่างงี้
อืม ก็เป็น <laughs> ป้าข้างบ้าน
เออลูกลูกป้าเป็นหมอนะอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ลูกป้าเป็นหมอนะ
ค่ะก็ก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่สละ
แต่แต่แต่ครับ
ได้ค่ะ
จบแล้วเหรอครับเนี่ย ผมยังไม่ได้
เอาเอาพูดต่อ ยังไม่นอนใช่ไหมคะพูดต่อได้ค่ะ
ก็
เออ
หลายคนจะคิดว่าคนที่ นักเรียนทุนก็แค่แบบอยากจะไปต่อนอกแล้วก็ใช้ชีวิตนอก เพื่อไปหาเงินอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาจารย์ที่โรงเรียนของผมคนหนึ่งครับ
อืม อืม
เขาเอ่อไปเรียนต่อปริญญาเอกที่ออกฟอร์ดเขาเรียน
อืม
Pure Physics ก็เรียนวิทยานะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็ถามว่า
โหด
ทำไมถึงอาจารย์มา อ่า ตัดสินใจมาสอนที่โรงเรียนผม
อืม
ไม่มีแบบงานที่ดีกว่านี้แล้วเหรอครับเขาก็บอกว่าที่โน่นเขาได้ offer อ่า ทำงานที่อังกฤษเดือนละประมาณหกพันปอนด์ก็ประมาณสองสามแสน
อืม
กลับมาทำที่โรงเรียนได้สามสี่หมื่น
อืม
ก็ เขาบอกว่ามีสองอย่างที่ทำให้เราตื่นนอนมาแล้วก็ใช้ชีวิตใช้ชีวิตไปแต่ละวันก็คือมีสิ่งที่เลี้ยงวิญญาณกับสิ่งที่เลี้ยงชีวิต สิ่งที่เลี้ยงวิญญาณของอาจารย์ก็คือการที่
อืม
ได้สร้างคนนักเรียนในแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์แบบอาจารย์ได้อีกหลายร้อยคน แต่สิ่งที่เลี้ยงชีวิตก็เป็นเงิน
อืม
ถ้าเขาทำงานที่อังกฤษเขาไม่ได้เลี้ยงวิญญาณเขาเลี้ยงแต่ชีวิตแต่มาประเทศไทยเขาได้เลี้ยงทั้งวิญญาณแล้วก็ชีวิต
อืม อืม ต้องขอให้แนะนำอาจารย์คนนี้ให้รู้จักหน่อยนะคะคืออยากอยากเจอมากเลยค่ะแบบเป็นบุคคลที่สุดยอดแบบมีอุดมการณ์มาก
จริงๆแล้วคนที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ตัดสินใจเรียนวิทยาศาสตร์เขามองไปมากกว่าแค่
อืม
ปัจจัยเรื่องเงินนะครับเขามี ปัจจัยบางอย่างที่ผลักดันให้เขา กล้าที่จะเป็น ทำอะไรแบบนี้ได้ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ประหลาดมากครับ
จริงๆแล้วอ่ะคน คนเรียนสายวิทย์หรือสาย
อืม
จริงๆสายอะไรก็ได้อ่ะสายการศึกษาด้วยแหละ คือเราเรารู้อยู่แหละว่าเรื่องปัญหาการศึกษาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามันมี
ค่ะ อืม
แล้วการที่เรารู้อยู่ว่าเราอ่ะเป็นคนที่ดูดทรัพยากรมา มัน
อืม
มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ว่าแบบรู้แล้วก็เออดีใจ <laughs> มันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นคือมันเป็นอะไรที่อยู่ในใจอยู่แล้วอะว่าเออมันความเหลื่อมล้ำมันยังมีอยู่ในระบบนะ แล้ว
อืม
จริงๆอ่ะมีโครงการเยอะแยะมากอ่ะของของนักเรียนไม่ใช่แค่โรงเรียนเราหรอกโรงเรียนอื่นที่อื่นก็มีอ่ะจริงๆเด็กไทยครีเอทีฟเอาจริงๆที่แบบพยายามมาทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามันลดเพราะว่ามันมันเป็นปมที่อยู่ในใจอ่ะคือ
จริง
ไม่เราไม่เราไปทำให้คนอื่นเหลื่อมล้ำเราก็โดนเหลื่อมล้ำมาเองอะไรประมาณนั้น
อืมอืมเข้าใจ
แต่ว่า นั่นคือความจริงอืม
อาการได้โอกาสนี้มันทำให้เราแบบ
อืม
ถึงไม่ว่าจะไป เป็นอาชีพอะไรก็ตามแต่ว่า เราได้ตระหนักถึง ความสำคัญของ อาชีพเอ่อของ หน่วยในสังคมที่เรียกว่าพลเมือง citizen อย่างน้อยเราก็จะทำอาชีพอะไรเราก็เป็นพลเมืองที่ดีแล้วก็
อืม
เอ่อ คิดไปถึงมากกว่าแค่ จะหาเงินไปวันๆเรา เรามีแบบ
อืม
พื้นที่ในสมองมาคิดเกี่ยวกับเรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคมอย่างที่พี่เอ็มว่าหรือว่า เกี่ยวกับ
อืม
เรื่องวิทยาศาสตร์อื่นๆหรืออะไรก็ตามที่เขามี passion เขาก็จะ เมื่อเขาอยู่ที่ไหนก็ตามที่เขามีใจไปเขาก็จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีให้กับ อ่า area นั้นได้ครับ
ชอบชอบคำตอบของยูมากเลยเขาต้องเรียกว่ามงลงหรือเปล่า <laughs> คือแบบว่า ก็ ค่ะก็มันก็เข้าใจแหละเพราะว่าการที่บางทีเราไปอยู่ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงหรือได้งบประมาณไปเยอะมันก็เหมือนกับ อีกฝั่งหนึ่งที่เขาเขาไม่ไม่ได้เคยสัมผัสอ่ะมันก็มันก็เป็นข้อที่ทำให้เขามา ตั้งคำถามกับเราเยอะว่าอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จริงๆพวกยูก็แบบเป็นเขาเรียกเป็น change agent นะแบบ
อืม
มันก็มีโอกาสที่จะทำอะไรได้อีกเยอะอะค่ะก็ด้วยด้วยความตั้งใจหรือด้วย passion ที่มีอะก็เชื่อว่ายังไงมันก็ต้องมันก็ต้องสร้างสร้างอะไรบางอย่าง make a difference แน่ๆอยู่แล้วอะ เออ
อันนี้อันนี้ขอเสริมเรื่องเรื่อง privilege นิดนึงก็คือ อาจจะเหมือนกับว่าทุกคนอาจจะมองว่าทำไมถึงจะต้องมีคนที่มี
อืม
privilege เพราะว่าแบบมีความ เป็นหัวกะทิหรือว่าเป็นมีความ exceptional ในเรื่องของวิชาการ จริงๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่จะมีหรือไม่มีอ่ะมันมันดีมันดีมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าการที่
อืม
การทำการที่ทำให้คนที่มี privilege แล้วก็ ตระหนักถึงความ ความมี privilege ของตัวเองอ่ะ มันอย่างอย่างที่พวกเราโดนก็คือเด็กมัธยมวิทย์ทุกคนเนี่ยก็จะโดนกรอกหูเสมอว่าเรามี
อืม
privilege แล้วเราจะต้องทำยังไงสักอย่างเพื่อที่จะตอบเพื่อที่จะตอบแทนนะครับว่าการที่เราได้มันมาเราควรจะตอบแทนอะไรกลับไปอันนั้น นั้นคิดว่าทุกคนที่ได้
มันเป็น perception เออ
ใช่คือคือ perception นี้อ่ะ มัน ไม่รู้เหมือนกันนะคือทุกคนจะต้องตอบเองอะว่ามันมันคุ้มหรือเปล่ากับการที่จะให้มีคนกลุ่มหนึ่งมี privilege ในด้านนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้คนที่มี privilege เหล่านี้เขาสามารถมาตอบแทนสังคมได้ มันก็
อืม
มันจะมันจะคุ้มหรือเปล่า <laughs> ถ้าเทียบกับไม่มีเลยแล้วทุกคนแบบเท่ากัน equal หมดเลย มันมันอาจจะเป็นสิ่งที่สังคมต้องตอบมากกว่าให้พวกเราตอบเพราะว่าคือให้เราบอกว่ามันควรจะมีมันก็ไม่แฟร์ก็ถ้าเราได้มาแล้ว
ใช่ อืม แต่จากการที่พูดคุยกับพวกยูมันมันรู้สึกได้นะว่ายูไม่ไม่ได้ ignorant ไม่ได้
ไม่ปกติ
เฉยกับสิ่งที่ที่เราโชคดีได้ไปเรียนรู้มาหรือได้มาเรียน โรงเรียนที่เขาพร้อมที่จะสอนสิ่งแบบลึกๆให้เราอย่างเงี้ยมันเหมือนกับยูก็ได้รับการปลูกฝังมาระดับหนึ่งเลยนะว่ามัน privilege comes with responsibility อ่ะคือเหมือนกับเหมือนยูถูกปลูกฝังมานะว่ายูต้องต้องช่วยในฐานะที่ยูช่วยได้ที่ยู
อืม
โตมากับสไปเดอร์แมน
สามารถ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
อ่ะโทบี้แม็กควายพูดไว้อะไรนะจำไม่ได้
อ๋อโอเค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 
ทุกอย่าง
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็คือแฟนเพจหรือคนที่ดูเขาเขาก็จะมีคำถามก็ยังไงก็ทิ้งคำถามไว้ด้านล่างนะคะจะพยายามไปไปเรียกแขกรับเชิญมาตอบนะคะว่าให้ให้ไปดูไปทำตรงไหนนะคะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญมากๆทั้งสามคนนะคะแล้วก็ก่อนจะไปเนี่ยอยากให้ยูช่วยโฆษณาอีเวนต์หรืองานที่กำลังจะมีขึ้นที่ทางมหิดลวิทย์เป็นเป็นคนจัดเป็นอีเวนต์วิชาการอะไรเงี้ยอยากให้ยูฝากไว้ว่าจะติดตามได้ที่ไหนอย่างไรและเป็นอีเวนต์ประมาณไหนให้น้องๆหรือคนทั่วไปได้ไปร่วม
เราเราเรามีโจทย์ว่าเราอยากให้ ดึงคนที่เป็นนักเรียนเก่าของเรากันเองอ่ะมาร่วมมา เอ่อระดมความคิดด้วยกัน คือมัน
อืม
มันมีปัญหาหลายอย่างในสังคมหรือโลกที่เราเราบางทีถ้ามานั่งคุยกันมันอาจจะได้อะไรขึ้นมา แล้วในการที่จะทำอะไรแบบนั้นน่ะโอ้มันยุคยุคใหม่แล้วอ่ะพี่ออยมันก็ต้องมีแบบกิจกรรมอื่นเช่นแบบ
อ่า
hackathon นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแหมเราก็นิดนึงเราก็จะทำให้มันดู มีอะไรใช่มีอะไรนิดนึงแต่ว่าก็ต้องติดตามต่อไปเพราะว่าตอนนี้ยัง
ร่วมแข่ง ได้
เสริม
คิดไม่เสร็จ
ได้เสริมได้
เสริมนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือก็คือตอนเนี้ยช่วงเนี้ยมันกำลังจะครบรอบสามสิบปีของเรียนมหิดลวิทย์เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานับแค่ช่วงที่นักเรียนเริ่มได้ทุนแบบเป็นทางการแบบได้ทุนเยอะๆจากรัฐบาลน่ะก็คือยี่สิบปีพอดีซึ่งยี่สิบปีพอดีเนี่ยมันก็
อืม อืม
เป็นเวลาเหมือนประจวบเหมาะครับที่นักเรียนเก่ารุ่นที่เริ่มได้รับทุนเนี่ยเริ่มจะ เริ่มจะ เข้าไปในแวดวงวิชาการมากขึ้นแล้วก็เ
มีผลงาน
อืม
ริ่มจะมีผลงานมากขึ้นเราก็เลยมองว่า เฮ้ย แบบมันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องมา มามาคุยกันอะว่าว่าผลงานของนักเรียนมหิดลวิทย์อะในช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมา
รวม
มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะช่วยตอบคำถามกับสังคมก็ได้ว่าคุ้มไหม
จริงๆ แค่การที่ยูเชิญเปิดเป็น Open Day ให้รุ่นพี่รุ่นน้องต่างๆ สถาบันได้ได้เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือ หรือมาสอบถามเรื่องเรื่อง career path หรือเรื่อง คณะที่ยูได้ไปร่ำเรียนมาไม่ว่าจะในไทยในต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นการแนะแนวที่ที่ดีมากแล้วในการที่จะมาแชร์ข้อมูลแบบเนี้ยตอนที่เพจเสร็จนะคะก็จะเอามาแชร์ให้ให้ทุกคน นะคะเผื่อสนใจก็ไปร่วมได้ไม่ว่าจะเป็น hackathon หรือการเป็น Open Open House Open Day อะไรก็ตามนะคะก็ ขณะนี้ก็ทั้งที่อเมริกาอังกฤษไทยก็ <laughs> ที่ไทยก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะคะเราต้องส่งบิ๊กเข้านอนนะคะก็ <laughs> ก็ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนมากๆนะคะยังไงก็ ติดตามกันได้ใหม่กับ CAMSiS Uniroam นะคะว่า อี พี หน้าเนี่ยเราจะพาใครมาคุยเรื่องทุนหรือเรื่องการศึกษาหรือเรื่องอะไรที่แบบดีๆอีกบ้างก็อย่าลืมติดตามอย่าลืม subscribe อย่าลืมไปไลค์เพจด้วยนะคะก็ขอบคุณมากค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกัน
ครับ
หน้าบ๊ายบายค่ะ
ขอบ ขอบคุณพี่ออยครับอย่าลืมกด
ขอบคุณพี่ออยค่ะบ๊ายบาย
Subscribe ข้างล่างครับแล้วก็ถ้าชอบกดกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดกระดิ่งเออ
ใช่ครับ